ไม่หนีไปไหนมาซิยาลลั่นอยู่ผีจนหมดสัญญา เรียกได้ว่ามหากาพย์อองโตนี่มาซิยาลครับที่มีข่าวกับทีมนู้นทีมนี้อยากจะยืมตัวอยากจะคว้าตัวไปร่วมทีมเนี่ยล่าสุดครับมีรายงานว่าอองโตนี่มาซิยาลครับต้องการจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปจนจบฤดูกาลนี้แล้วก็ไม่สนใจจะย้ายไปสู่ทีมอื่นในเดือนมกราคมนี้ครับแล้วก็สัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าซึ่งมาซิยาลนะครับมีความสนใจจากทั้งมักเซเฟเนบาเช่แล้วก็ทีมจากซาอุดิอาระเบียครับแต่ล่าสุดครับเขาต้องการอยู่ต่อแล้วก็ขอสู้เพื่อเอริกเทนฮากครับโดยแมนยูเนี่ยได้พูดคุยกับนักเตะแล้วก็เอเย่นในเรื่องอนาคตของมาซิยาลแล้วครับในเวลานี้เนี่ยพวกเขาไม่ต้องการใช้ออปชั่นขยายสัญญาของมาซิยาลนะครับนั่นหมายความว่ามาซิยาลเนี่ยจะต้องย้ายออกจากแมนยูในซัมเมอร์นี้ที่จะมาถึงครับแล้วก็แบบไม่มีค่าตัวด้วยเนื่องจากสัญญาหมดลงนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับเจ้าตัวก็บอกว่าขออยู่ต่อแล้วขอสู้ต่อกับการเล่นเป็นตัวเลือกให้กับเอริกเทนฮากครับเพราะว่าออปชั่นในการต่อสัญญามันยังอยู่ครับและเขาก็ยังอยากพิสูจน์ตัวเองในสีเสื้อของปีศาจแดงอยู่นะครับส่วนในรายนักเตะอีกหนึ่งคนก็คือเจดอนซานโชนะฮะคนนี้เนี่ยใกล้จะปิดดีลกับดอร์ทมุนด์แล้วนะครับคาดว่าไม่น่าจะเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับน่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยก็เดี๋ยวรอดูว่าซานโชจะเปิดตัวอย่างไรและเมื่อไหร่นะครับนอกจากมาซิยาลซานโชครับวันนี้จัดให้แมนยูเต็มๆเลยครับมีข่าวว่า พี เอส วี ไฮโอเฟนครับทีมดังในลีกฮอลแลนด์เนี่ยติดต่อครับเพื่ออยากจะยืมตัวฟากุนโดเปเยตรีนะครับปีกดาวรุ่งของแมนยูที่ปีนี้เนี่ยผลงานอาจจะไม่ค่อยได้ลงเล่นเมื่อไหร่นะครับซึ่งปีกทีมชาติอุรุกวัยครับเหลือสัญญา สิบแปด เดือนกับแมนยูแล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาไปด้วยดังนั้นเนี่ย พี เอส วี ก็อาจจะเจรจาเรื่องของยืมตัวหรือดีไม่ดีเนี่ยอาจจะขอซื้อเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนอกจาก สาม คนที่กล่าวมาครับอีกหนึ่งคนก็คือฮันนิบาลเมดรีนะครับกองกลางที่ตอนนี้มีข่าวกับเซบีย่าครับอยากจะยืมตัวไปเล่นในเลกสองของลาลิก้าสเปนด้วยนะครับซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์เพราะว่าฮันนิบาลเนี่ยไม่ค่อยได้มีตำแหน่งในการลงเล่นให้แมนยูเมื่อไหร่เพราะว่าแดนกลางเนี่ยแน่นนะครับดังนั้นการที่ปล่อยยืมไปแล้วก็ลงเล่นกับเซบีย่าเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทีมแมนยูในอนาคตเรื่องของชั่วโมงการเล่นของฮันนิบาลด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับเรื่องราวของตลาดซื้อขายรอบนี้ของแมนยูเนี่ยการเงินมีปัญหาอยู่ดังนั้นถ้าจะเซ็นใครคงต้องยืมก่อนแต่ขาออกเนี่ยน่าจะมีเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าซานโชจะไปดอร์ทมุนด์แล้วรวมถึงมาซิยาลเนี่ยแม้ว่าจะตัวอยากอยู่ต่อแมนยูเนี่ยอยากขายอยากปล่อยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะไปหรือจะอยู่ต่อนะครับส่วนดาวรุ่งทั้งปีซี่แล้วก็ฮันนิบาลเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะมีทีมไหนยืมตัวไปเล่นหรือเปล่านี่คือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ